พระเอกกลับมาแล้ว เรื่องราวของหนุ่มกรรชัย อย่างที่ทราบกันดีว่า เขาคนนี้ก็เป็นพิธีกรกำลังมาแรงอย่างมาก และล่าสุด ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะกลับมารับงานแสดง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อย้อนกลับไปในอดีตของเขาคนนี้ เป็นหนุ่มเจ้าชู้ตัวพ่อของวงการบันเทิง แน่นอนว่าที่ผ่านมา เจ้าตัวก็เคยมีข่าวกับดาราสาวหลายท่าน แต่ทั้งนี้เขาก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับเมย์ เฟื่องอารมณ์ ดาราสาวดาวร้ายนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ไม่ค่อยได้โชว์หวานออกสื่อกันสักเท่าไหร่ ทั้งนี้พวกเขาก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือน้องมายูหลังจากที่หนุ่มมีลูก ตัวเขาเองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งเขาก็กลายเป็นคนที่รักครอบครัว และพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัว และจะเห็นได้ว่าในตอนนี้เขาก็รับงานเป็นพิธีกรซะส่วนใหญ่ และถ้าหากพูดถึงผู้จัดละครสาวที่สามีของเธอนั้นเป็นพระเอกระดับต้นๆของวงการ แน่นอนว่าเธอคนนี้ก็คือหน่อยบุษกร เชื่อว่าหลายคนนั้นต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่ม และขอบคุณที่เขากลับมารับงานละคร ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับของหนุ่มเป็นอย่างมากค่ะ